ตอนนี้ประเทศขององค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ นะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากลำบากคืออะไรอาวุธส่งไปช่วยยูเครนจำนวนมากอาวุธที่เหลือใช้นะฮะแต่ปรากฏว่าตอนนี้ไม่มีอาวุธส่งต่อแล้วมากกว่า 20 ประเทศ สิ่งที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นเหลือเพียง 4 ประเทศเท่านั้นที่พอจะมีการส่งอาวุธไปให้กับยูเครน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศตอนนี้ก็เริ่มมีการจับไตของสหรัฐอเมริกาได้มากขึ้น เกี่ยวกับสงครามทางการค้าสงครามอาวุธและสงครามไวรัสที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลก เริ่มต้นเข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจกันก่อนฮะราคาน้ำมันก็ปรากฏว่าทรงตัวนะครับหุ้นสหรัฐอเมริกาลงทองคำก็ ลงนะฮะ กังวลเหตุประท้วงในประเทศจีนนะครับราคาน้ำมันแกว่งตัวปิดในกรอบแคบๆจากช่วงหนึ่ง แตะระดับต่ำสุดในรอบ1ปีหลังข่าวลือ APEC Plus นะครับปรับลดกำลังการผลิตอีก กลบความกังวลเกี่ยวกับการประท้วงต่อต้านมาตรการล็อกดาวน์โควิด -19 ในจีนอย่างไรก็ตามนะครับปัจจัยหลังนี้ฉุดวอลล์สตรีท และก็ทองคำนั้นปรากฏว่าขยับลงนะครับในขณะที่ตามสูตรเลยทีเดียวฮะ ปรากฏว่าเริ่มมีการจับไตกันได้ฮะสหรัฐอเมริกาและอังกฤษแถลงสนับสนุนการชุมนุมประท้วงอย่างสันติในประเทศจีน นะครับสหรัฐอเมริกาสนับสนุนสิทธิของประชาชนในการชุมนุมอย่างสันติ ในประเทศจีน จากคำแถลงของวอชิงตันท่ามกลางการประท้วง หลายเมืองของจีน ต่อต้านมาตรการโควิด -19 อันเข้มงวด ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา จากการเคลื่อนไหวสอดคล้องกับสหราชอาณาจักรที่ออกมาประณามเจ้าที่ปักกิ่ง ใช้เหตุทำร้ายร่างกายผู้สื่อข่าวของ BBC ซึ่งเป็นการแทรกแซงกิจการภายใน นะครับของจีน ทั้งสหรัฐอเมริกาและก็อังกฤษ ในขณะที่เจ้าของรางวัลโนเบล นะครับสันติภาพหนุนมอบอาวุธยูเครนสู้รบกับรัสเซียนะฮะซึ่งพาดหัวบอกดูทะแม่งทะแม่ง นะครับ ฟังดูแปลกๆเมื่อทนายความ1 ใน 3ของผู้รับรางวัลสันติภาพนะครับโนเบลในปีนี้ออกมาเรียกร้องนะครับ ให้มีการจัดส่งอาวุธ ส่งมอบแก่ยูเครนเพื่อปกป้องตนเองและหยุดความโหดร้ายป่าเถื่อนต่างๆจากการบุกยึดครองนะครับของรัสเซียนะครับในขณะที่ยูเครนก็มีเครียดเลยทีเดียวฮะปรากฏว่าสื่อเผยหลัง แสงตะวันตกนะฮะ ร่อยหรอ ส่งอาวุธช่วยยูเครนตามที่รับปากไม่ไหว นิวยอร์กไทม์นะครับรายงานว่าการส่งอาวุธไปช่วยยูเครนส่งผลให้สต็อกอาวุธของชาติตะวันตก อยู่ในภาวะตึงมือนะครับทำให้นาโต้เจองานยากขึ้นเรื่อยๆในการ ทำตามคำสัญญาของบรรดานักการเมืองที่รับปากจะจัดส่งอาวุธให้กับยูเครนหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์นะครับระบุว่าบรรดาประเทศเล็กๆใช้ศักยภาพของเขาไปจนหมดแล้ว จากข้อมูลของเจ้าที่นาโต้รายหนึ่งพบว่าบรรดา30ชาติสมาชิกนาโต้มีอยู่อย่างน้อยๆ20ประเทศ อาวุธนั้นปรากฏว่าหมดเกลี้ยงแล้ว และมีเพียงพันธมิตรรายใหญ่เท่านั้นในนั้นก็รวมถึงฝรั่งเศสเยอรมนีอิตาลีและเนเธอร์แลนด์ที่มีคลังอาวุธเพียงพอจะเดินหน้าต่อไปหรือมีศักยภาพในการเพิ่มการส่งมอบอาวุธ ไปยังยูเครน นะครับในขณะที่นาโต้และ EU ตอนนี้ก็ปรากฏว่าเดือด นะครับกล่าวหารัสเซียใช้ความหนาวเหน็บเป็นอาวุธ ในสงครามยูเครน เยนสเตเทนเบิร์กนะครับเลขาธิการองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้นะครับ ส่งเสียงโวยวายว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียจงใจใช้ความเย็นเยือกหิมะและน้ำแข็งเพื่อความได้เปรียบ และไม่ใช่แค่สมรภูมิรบเท่านั้นแต่มันยังถูกใช้เล่นงานพลเรือนชาวยูเครนด้วย ในขณะที่แฟนบอลนายอเมริกันไม่แยกแยะกีฬาและก็การเมืองปรากฏว่าตัดต่อภาพธงชาติอิหร่าน หนุนประท้วง แฟนบอลอิหร่านและอเมริกันเองในกรุง โดฮาประเทศกาตาร์นะครับพร้อมใจกันวิพากษ์วิจารณ์สหพันธ์ฟุตบอลสหรัฐอเมริกาต่อกรณีการตัดต่อภาพ ธงชาติบนสื่อสังคมออนไลน์ เพื่อแสดงจุดยืนสนับสนุนพวกกลุ่มผู้ประท้วงในอิหร่านโหมกระพือความ เดือดพล่านนะครับก่อนเกมการแข่งขันนัดชี้ชะตาระหว่างสองชาติในรอบแบ่งกลุ่มศึก ฟุตบอลโลกนะฮะรอบสุดท้ายปี 2020 ฮะซึ่งก็วุ่นวายฮะลามไปยังฟุตบอลด้วย หนุ่มฝรั่งเศสปรากฏว่าชนะคดีนะครับหลังจากถูกบริษัทไล่ออกเพราะไม่ชอบปาร์ตี้แล้วก็ทำตัวน่าเบื่อ ศาลสูงสุดฝรั่งเศสตัดสินให้ชายคนหนึ่ง ชนะคดีฟ้องร้องอดีตนายจ้างหลังจากถูกบริษัทไล่ออกด้วยเหตุผลที่ว่านะฮะเขานั่นเองเนี่ยก็เป็นคนที่ทำตัวน่าเบื่อเกินไปสำหรับเพื่อนร่วมงาน ในขณะที่กดดันเฉยเลยปรากฏว่าผู้นำเกาหลีใต้ชี้จีนสามารถเปลี่ยนเกาหลีเหนือได้หากคิดจะทำ ประธานาธิบดีของเกาหลีใต้นะครับ บอกว่าจีนขอให้ช่วยเกลี้ยกล่อมเกาหลีเหนือให้ยุติโครงการพัฒนาขีปนาวุธและนิวเคลียร์นะครับพร้อมชี้ว่าปักกิ่งไม่เพียงแต่ไม่มีความรับผิดชอบนะครับ แต่มีศักยภาพเพียงพอที่จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้นำเปียงยางได้หากคิดจะทำจริงๆสาเหตุหลักๆก็เกิดจาก นะฮะมีการไปแย่งแหล่งน้ำมันในหมู่เกาะสแปรตลีนะครับก็เลยส่งผลทำให้จีนสนับสนุนเกาหลีเหนือเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง นะครับในขณะที่สาวก็ซาบซึ้งใจฮะแท็กซี่สิงคโปร์นะครับหยุดมิเตอร์ขณะรถติดเผยนะครับมาจากครอบครัวยากจน ช่วยใครได้ก็จะทำการช่วย นะครับผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งแชร์ความสุดประทับใจหลังจากเจอลุงขับแท็กซี่ใจดีกดหยุดมิเตอร์นะครับในระหว่างที่รถติดอยู่กลางถนนออชาร์ด โดยลุงบอกว่ามาจากครอบครัวที่ยากจนหากจะช่วยเหลือใครได้ก็พร้อมที่จะทำการช่วยเหลือ นะครับในขณะที่องค์การอนามัยโลกก็มีการประกาศเปลี่ยนชื่อ โรคฝีดาษลิงเป็น Mpox นะครับหวังลด ตราบาปที่เกิดขึ้น องค์การอนามัยโลกหรือ WHO นะครับประกาศเปลี่ยนชื่อโรคฝีดาษลิงนะฮะ เป็น Mpox หรือ Monkeypox นะฮะเป็น Mpox นะครับและเรียกร้องให้ชาวโลกใช้ชื่อดังกล่าว หลังจากได้รับการร้องเรียนเกี่ยวกับปัญหาการเหยียดเชื้อชาติและการตราบาป ที่ผู้ป่วยโรคนี้นำไปติดคนอื่น ในขณะที่ลือหนักฮะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของเบลารุสโดนรัสเซียลอบสังหารก่อนจะเข้าพบเจ้าที่ตะวันตกคนสำคัญในโปแลนด์นะครับหลังดับกระทันหันในวันเสาร์ที่ผ่านมา สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่ารัฐมนตรีต่างประเทศของเบลารุสนะครับวาลาดามีมาเคอี วัย 64 ปี เสียชีวิตอย่างกระทันหัน ก่อนหน้ากำหนดเดินทางไปยังโปแลนด์เพื่อร่วม summit องค์การว่าด้วยความมั่นคงและ ความร่วมมือยุโรปนะครับ และจะพบเจ้าที่ตะวันตกคนสำคัญแต่ทว่ามีรายงานข่าวลืออ้างเป็นคำสั่งลอบสังหารสายตรง จากเครมลินหลังรัสเซียเชื่อมาเคอี แอบเป็นตัวกลาง คุยกับชาติตะวันตก ในเชิงปรากฏการณ์เราคงเห็นเหตุการณ์หลายเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจนะข้อเรียกร้องของประธานาธิบดีของเกาหลีใต้นะครับที่เรียกร้องให้จีนนั้น ทำการเจรจากับเกาหลีเหนือให้หยุด นะเรื่องของการยิงขีปนาวุธลงทะเลซึ่งเป็นเรื่องตลกนะแต่ละฝ่ายก็ยิงขีปนาวุธยิงทะเลต่างฝ่ายต่างยิงลงทะเลไม่ยิงกันสักที ยิงกันมาหลายปี หลายพันลูกแล้ว นะฮะสาเหตุหลักๆที่จีน นะครับไม่ทำการเจรจาให้เกาหลีเหนือยุติ เพราะปัญหาเกิดจาก นะครับหมู่เกาะสแปตลีซึ่งเป็นแหล่งน้ำมันกลางทะเลขนาดใหญ่ ซึ่งตอนนี้จีนเข้าทำการครอบครอง สหรัฐอเมริกามีการสนับสนุน นะครับ ทางประเทศข้างเคียงโดยเฉพาะเกาหลีใต้นะบอกว่าเป็นพื้นที่ของเกาหลีใต้ นะครับ แล้วก็สนับสนุนให้ฟิลิปปินส์โดยให้มีการไปฟ้องยังศาลโลกแล้วก็บอกว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นของฟิลิปปินส์นะครับ แล้วก็พยายามผลักดันไม่ให้จีนทำการครอบครองพื้นที่ดังกล่าวโดยสหรัฐต้องการจะเข้าไปทำการครอบครองนะครับเพื่อที่จะขุดน้ำมันบริเวณดังกล่าวจึงมีการส่งเรือรบ เข้ามายังทะเลจีนใต้หลายต่อหลายครั้งแล้วก็ไปยุให้ไต้หวันแบ่งแยกออกจากจีนนี่คือปัญหาหลักๆที่เกิดขึ้นทำให้จีนต้องสนับสนุนเกาหลีเหนือในการยิงขีปนาวุธกดดันและข่มขู่ ไม่ให้ประเทศอื่นใดเข้าไปใกล้หมู่เกาะสแปตลีในอดีตที่ผ่านมาถึงขั้นมีการเอาเรือพุ่งเข้าชนกันเลยนะฮะแล้วก็มีการยิงโจมตีกันไปมาหลายต่อหลายครั้งตอนนี้ที่หมู่เกาะสแปตลี จีนได้ไปสร้าง นะครับแหล่งขุดน้ำมันนะฮะแล้วก็มีการสร้างลานบิน นะเพื่อใช้ประโยชน์ทางการทหารด้วย นะครับสิ่งที่น่าสนใจไปมากกว่านี้เราจะสังเกตว่าตอนนี้ราคาน้ำมันตอนนี้ก็เริ่มทรงตัวฮะหลังจากที่ สหรัฐอเมริกาไปทำการกดดันตุรกีไปทำการกดดันเวเนซุเอลา นะครับก็เลยทำให้ราคาน้ำมันนั้นต่ำลงในขณะที่ ซาอุดิอาระเบีย และก็รัสเซียก็ลดกำลังการผลิตขึ้นไปอีกนะครับสิ่งที่ตามมาทำให้ราคาน้ำมันนั้นพุ่งสูงขึ้นจากต่ำลงตอนนี้ก็มาอยู่ในสถานการณ์ที่ทรงตัวในประเทศไทย ราคาน้ำมันก็ลงมา40สตางค์ นะครับสถานการณ์ที่น่าสนใจในขณะนี้สหรัฐอเมริกายังให้การสนับสนุนม็อบด้วยนะครับในการเคลื่อนไหวชุมนุมประท้วงนะครับต่อต้านเรื่องมาตรการล็อกดาวน์โควิด -19 ซึ่งการกระทำของสหรัฐอเมริกาและอังกฤษเป็นการแทรกแซงกิจการภายในของประเทศ ในเชิงงานสังเคราะห์สิ่งที่น่าสนใจฮะมีคนตั้งคำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเจ้าของรางวัลโนเบลสันติภาพ กลับหนุนให้มีการส่งอาวุธ นะครับให้กับยูเครนนั้นมากขึ้นในการต่อสู้ในขณะที่สถานการณ์ของโลก ตอนนี้ประเทศขององค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ นะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากลำบากคืออะไรอาวุธส่งไปช่วยยูเครนจำนวนมากอาวุธที่เหลือใช้นะฮะแต่ปรากฏว่าตอนนี้ไม่มีอาวุธส่งต่อแล้วมากกว่า20ประเทศ สิ่งที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นเหลือเพียง4ประเทศเท่านั้นที่พอจะมีการส่งอาวุธไปให้กับยูเครน นะครับทั้ง EU และ NATO พูดเหมือนกันนะแถลงเหมือนกันว่าตอนนี้ รัสเซียกำลังใช้ความหนาวเหน็บและความมืดมิดเล่นงานซึ่งผมได้เคยสังเคราะห์ให้หุ้นส่วนทราบว่ามันคือกลยุทธ์ นะครับของทางฝั่งของรัสเซีย ล่อถอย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 ใช้ความหนาวนะใช้ความมืด เป็นเครื่องมือซึ่งตอนนี้ประเทศต่างๆเริ่มมีการเคลื่อนไหวพูดเรื่องนี้มากโดยเฉพาะ นะฮะยูเครนเองก็ออกมายอมรับนาโต้ก็ออกมายอมรับนะครับว่ากลยุทธ์นี้รัสเซียกำลังใช้อยู่และกำลังล่อ ยูเครนเข้าสู่กับดักและใช้ชัยภูมิและภูมิอากาศเป็นเครื่องมือ ในการเอาชนะยูเครน นะครับสถานการณ์ของยูเครนตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากอาวุธก็ไม่พอนะฮะประชาชนทหารก็อยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก ยูเครนตอนนี้ก็โดนโจมตีด้วยขีปนาวุธนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟฟ้าน้ำประปาแหล่งพลังงานต่างๆถูกโจมตี ทั้งหมด ในเชิงงานสังเคราะห์ในภาพรวมสหรัฐอเมริกากำลังแก้ปัญหาสภาวะเศรษฐกิจ แต่จนถึงขณะนี้นะเราคงเห็นว่าสหรัฐอเมริกายังคงไม่สามารถแก้ได้โดยเฉพาะเรื่องของปัญหาตลาดหุ้นและก็เรื่องของพลังงานแต่อย่างไรก็ตามมาตรการการตอบโต้สหรัฐอเมริกาและก็อังกฤษเปิดเกมทั้งสองทางเล่นงานทั้งรัสเซียเล่นงานทั้งจีน จีนก็สนับสนุนม็อบ ในตุรกีก็สนับสนุนม็อบ สนับสนุนยูเครนให้รบกับรัสเซีย สาเหตุหลักๆที่เกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้และยืดยาวและยาวนานต้องดูที่ไหนฮะ ดูสภาวะเศรษฐกิจของฝั่งสหภาพยุโรป ถ้าสภาวะเศรษฐกิจของฝั่งสหภาพยุโรปตกต่ำอยู่ต่อไปสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธจะเกิดต่อไปเรื่อยๆและจะถูกตอบโต้กลับ ด้วยสงครามพลังงานซึ่งนำโดยซาอุดิอาระเบียและรัสเซียที่เรียกว่ากลุ่ม OPEC Plus นั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตราปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ทวยราชบูชาองค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานคติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบานเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพสกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตราราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เหนือแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพสกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรง พระเจริญ